ไม่เปิด คือว่ารูปนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนที่ผิดหวังจากรูปแรกก็เลย จริงๆว่าแค่รูปเดียวนะครับแต่ว่า ตอนนั้นเหนื่อยมากเลยคือเหลือเวลาอีกอาทิตย์เดียว ก็ กลัวว่าคนที่เขาไม่ได้เขาผิดหวังเนี่ยเขาจะ เสียใจอยากได้รูปเราเราก็เลย เอาตั้งใจวาดอีกรูปหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ เป็นแบบอีกอันหนึ่งที่ตอบแทนแต่ก็เป็นอันนี้คือวาดจากความรู้สึก รูปเมื่อกี้เป็นรูปที่วาดจากแบบเป็นภาพที่แบบของจริงแล้วก็วาดเหมือนวาดภาพเหมือนนะฮะแต่นี้เป็นวาดภาพจากความคิดของผมเองก็เลย อ่าเปิดเลยแล้วกัน
ครับภาพวาดภาพนี้นะครับเป็นภาพภาพนี้ครับนี่นะครับผมเป็นภาพภาพนี้นะครับ เป็นภาพภาพนี้นะครับ เป็น คุณโป๊ปครับภาพภาพนี้เนี่ยลองอธิบายครับว่า feeling ในการวาดภาพภาพนี้เป็นยังไงครับ
คืออยากจะสื่อว่า เหมือน พระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้เห็นธรรม เหมือนกับว่าเป็นความ เป็นความมืดเป็นความสว่างที่ เมื่อเรา ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเราจะแบบเหมือนกับบริสุทธิ์แล้วก็ แล้วก็สว่างในความในในตัวเราอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็จะออกมาเป็นเหมือนกับไอ้วงแก้วเนี่ยเหมือนกับว่า เป็น เป็น เป็นเหมือนกับการตรัสรู้แล้วว่างั้นเถอะประมาณนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วประมาณนั้นครับ ก็จะมี เหมือน อยู่ในก้อนเมฆอยู่ในอะไรยามกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ภาพภาพนี้ครับกฎกติกาเช่นเดิมนะครับราคาประมูลเริ่มต้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นภาพเดียวบนโลกใบนี้นะครับ